Farm Mee ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ เราอยู่กับคุณสนุกเกอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่สนุกเกอร์นะคะ
ได้ค่ะ
พี่สนุกเกอร์แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสนุกเกอร์นะคะ เป็น project manager แบรนด์ Farm Mee ค่ะ
คอนเซปต์ของ Farm Mee ที่บอกว่า freedom of healthy choice
ค่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
Freedom of Healthy Choice นะคะ ก็คือเป็นทางเลือกอิสระของคนรักสุขภาพ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รักสุขภาพจ๋า คือคนทั่วไปก็สามารถทานได้เลยค่ะ เราได้คิดค้นสูตรนะคะ อาหารสุขภาพดีที่ทานง่าย แล้วเครื่องปรุงที่เราใช้ค่ะ เป็นเครื่องปรุง low sodium นะคะ แล้วก็เราใช้วัตถุดิบที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
งั้นเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้าง
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะและที่พี่สนุกเกอร์บอกเลย เป็นอาหารสุขภาพปรุงสด
ใช่ค่ะ
หมายความว่ายังไงคะที่บอกว่าเป็นอาหารสุขภาพปรุงสด
ถ้ามาที่นี่เนี่ยเราจะได้อาหารสุขภาพที่ปรุงสดจานต่อจานนะคะ ผัดซอสกันหน้างานเลยค่ะ
ที่ชอบมาก ๆ เลยนี่ช่วยแพรตัดสินใจการเลือกเมนูอาหารได้ดีมาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีโภชนาการทางด้านอาหารบอกไว้หมดเลยว่าอย่างเช่น ข้าวปลาดอลลี่นึ่งมะนาวเนี่ยมีกี่แคล
เราก็เลยได้คำนวณตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่มาหน้าร้านเนี่ย เอ๊ะ คิดไม่ออกวันนี้จะกินอะไรดี ก็อ่ะมันเลือกเมนูเลือกเมนูแล้วไม่พอดูแคลอรี่อ่ะเลือกเลยค่ะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ในการที่จะซื้อเมนูแต่ละเมนูกลับไปทานที่บ้านแบบว่าอย่างสบายใจแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
แล้วตรงนี้ที่บอกว่าใช้เวลาเพาะปลูกเฉลี่ย สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วันตรงนี้คืออะไรคะ
ก็คือผักของเราเนี่ยจะสนับสนุนเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ใช้เวลาเพาะปลูกเฉลี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เก็บเกี่ยวในเวลาที่เหมาะสม แล้วก็สดใหม่จากฟาร์มค่ะ โดยใช้เวลา แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ขนส่งตรงจากฟาร์มเนี่ยมาถึง Farm Mee เลยค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วเขาไม่สะดวกมาที่ร้านที่นี่มีบริการ Delivery ไหมคะ
มีแน่นอนเลยค่ะ คุณแพรก็คือตอนนี้นะคะ มีบริการ Delivery นะคะ ผ่านช่องทางการโทรนะคะ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง หรือแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่งฟรีเลย รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูได้ที่ Facebook Page Farm Mee ค่ะ สะกดเป็น F A R M นะคะ เว้นวรรค M E E ค่ะ หรือว่าช่องทาง ไลน์ แอดเหมือนกันค่ะ สะกดเหมือนกันเลยค่ะ
ขอบคุณคุณสนุกเกอร์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูล
ค่ะ
เดี๋ยวแพทย์จะเดินดูสั่งกลับบ้านสักสองสามเมนู
ได้เลยค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับคนที่ชอบกินไข่ เมนูข้าวไข่ข้นค่ะ นี่มีให้เลือกหลายแบบเลยนะ เดี๋ยวเราสั่งเป็นข้าวไข่ข้นพริกสดเมนูหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะแพรก็อยู่กับพี่ทราย project manager ของ Food Luck สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่ทรายคะ Food Luck เราต้องพูดถึงกันหน่อยว่าเขาคือร้านอะไรเอ่ย
Food Luck เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารไทยค่ะ แล้วก็ฟิวชั่นนะคะที่ตอบโจทย์สมัยปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือรวดเร็วแล้วก็เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็มาปรุงอาหารนะคะ
อืม
เป็นอาหารไทยสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
แล้วที่ร้านเนี่ยเขามีคอนเซปต์ด้วยนะ Make your luck every day ตรงนี้นี่คือหมายถึงยังไงคะ
ค่ะ ก็คือ Food Luck เนี่ยจะสร้างความโชคดีนะคะ ให้กับคุณในทุกวันค่ะ ด้วยการเริ่มต้นวันด้วยอาหารดีๆ อย่าง Food Luck ค่ะ
อ๋อนี่ไง่ตื่นเช้ามาเราเริ่มต้นกินอาหารที่ดีมีคุณภาพ
ใช
เราก็จะโชคดีไปตลอดทั้งวันเลย
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งตรงที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นเมนูอาหารไทย ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่เราคุ้นเคย
ก็คือในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีอาหารเนี่ยห้าถึงหกเมนูนะคะ ที่เป็นอาหารไทยก็จะหมุนเวียนไปในแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้อะค่ะ เราคัดสรรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าผักเนี่ยค่ะ ก็คือเลือกจากแหล่งวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีคุณภาพค่ะ
ตรงด้านนู้นคือเป็นขนมจีบซาลาเปาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเมนูสำหรับอาหารเช้านะคะ เป็นซาลาเปานะคะ มีหลากหลายไส้เลย
โอเค ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูอยู่ทางบ้านแล้วอยากตามแพรมากิน มาได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ Food Luck ของเรานะคะ ก็คือจะอยู่ในโลตัสนะคะ สาขาเลียบด่วนรามอินทราค่ะ อยู่ในโซน food court เลยค่ะ
นี่ใครอยากกินอาหารไทยอร่อยอร่อยมีคุณภาพนะคะ แวะมาได้ที่นี่เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ มาเอาใจคนชอบกินเป็ดกันบ้างกับ Duck Land ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยแพรอยู่กับพี่แมน พี่แมนค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ ผมชื่อแมนนะครับ เป็น project manager ของร้าน Duck Land นะครับ
ที่มาที่ไปของร้านนี้คืออะไรเอ่ย
ตามชื่อเลยครับ Duck Land ก็คือเป็นดินแดนแห่งเป็ดนะครับ ดินแดนแห่งเป็ดเนี่ยก็จะรวบรวมเมนูเป็ดนะครับทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่างฮ่องกงนะครับนะฮะเป็ดย่างเกลือสไตล์อีสานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเป็ดตุ๋นยาจีนนะครับ มีเป็ดพะโล้รวมถึงหมูแดงด้วยเราก็มี
อ๋อก็คือว่าไม่ได้มีแค่เป็ดย่าง แต่ว่ามีเป็ดที่นำไปทำอื่นๆด้วย
ใช่ อื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ไหมคะ
เมนูเราก็มีหลากหลายเลยนะครับซึ่งเป็ดของเราเนี่ยเราจะเป็นสายพันธุ์เชอรี่วัลเล่โดยเลี้ยงที่ฟาร์มระบบปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถึงโรงงานถึงทุกขั้นตอนเลย
และอย่างที่เราเห็นนี่เป็ดย่างมันตัวๆเลย
ใช่ครับ
คือเราเนี่ยสามารถทำเป็นหลากหลายเมนูได้ถูกไหมคะ มีทั้งอาหารจานเดียวหรือว่ามีทั้งเป็นกับข้าวด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็นเป็ดย่างเราก็จะมีอ่ามีข้าวหน้าเป็ด มีบะหมี่เป็ดย่างนะครับ หรือเป็ดย่างบวกหมูแดงก็ได้สำหรับคนที่อยากกินหลากหลาย ซึ่งสูตรเด็ดเราก็คือน้ำราดน้ำราดหอมอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวเป็น new product หรือว่า product ใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยนะครับเป็นน้ำซุปยาจีนนะครับต้องลองเลย
แล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมากินเป็ดย่างอร่อยๆแบบนี้สามารถมาได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรามีอยู่สองสาขานะครับสาขาที่หนึ่งก็คือเป็นโลตัสเลียบด่วนรามอินทรา ใน food court นะครับก็คือเจอเลยนะร้านด้านหน้าอีกสาขาหนึ่งคือที่โลตัสเดอะมาร์เก็ต นะครับราชดำรินั่นเองนะครับอยู่ในโซนโลตัสเหมือนกัน
ค่ะ แล้วที่ร้านมีบริการ Delivery ไหมคะ
มีครับนะครับสามารถติดตามนะครับหรือว่าสั่งได้นะครับ Facebook Fanpage ได้หรือว่าสามารถโทรนะครับหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งได้ณตอนนี้นะครับหรือโหลดแอป Daily Runner ได้เลยนะครับลอง search Daily Runner นะครับก็คือสามารถสั่งได้เลย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอชำระด้วย True Wallet นะคะ ขอบคุณค่ะ สองร้านแล้วนะคะ ต่อเดี๋ยวเราไปเก็บอีกร้านหนึ่ง เราได้เมนูเป็ดไปกินแล้วจ่ายด้วย True Wallet เหมือนเดิมนะคะ ได้แล้วครบทั้งสามร้านค่ะและนี่ก็คือเมนูจากทั้งสามร้านนะคะเดี๋ยวแพรขอทวนเมนูเร็วๆเลยนะคะนี่เลยจากร้าน Farm Mee ค่ะแน่นอนว่าเป็นอาหารสุขภาพนะคะข้าวปลาดอลลี่ซอสพริกไทยดำค่ะมีสลัดอกไก่โอ้โหน่ากินมากๆมีสปาเกตตี้โบโลเนสไก่สับค่ะและนี่ค่ะข้าวไก่บาร์บีคิวค่ะแล้วก็เมนูนี้เลยคือน่ากินมากๆข้าวไข่ข้นพริกสดค่ะต่อมานะคะจากร้าน Duck Land ค่ะนี่เลยบะหมี่เป็ดย่างค่ะแล้วก็เป็ดย่างครึ่งตัวค่ะโอ้โหจานใหญ่มากๆคุณผู้ชมคือสามารถกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะและสำหรับร้านที่สามค่ะร้าน Food Luck ค่ะนี่เป็นข้าวนะคะเป็นเมนูไทยๆค่ะมีทั้งเขียวหวานค่ะมีทั้งผัดเผ็ดนะคะแล้วก็มีคั่วกลิ้งเราเนี่ยสามารถเลือกเป็นกับข้าวนะคะเป็นหนึ่งอย่างคู่กับข้าวสวยหรือว่าจะเป็นสองอย่างหรือว่าซื้อเป็นแค่กับข้าวเดี๋ยวๆกลับบ้านไปกินอย่างอื่นก็ได้ค่ะเอาล่ะเรามาเริ่มชิมเลยดีกว่า รสชาติกลมกล่อมค่ะคุณผู้ชมยิ่งถ้าเป็นเมนูข้าวไข่ข้นพริกสดเนี่ยก็คือจะมีความหอมความเผ็ดจากพริกสดด้วย นี่ลองมาชิมของร้าน Duck Land บ้าง เมนูนี้อร่อยมากค่ะคือตัวเป็ดนุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็ซอสเนี่ยคือรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะไม่หวานจัดไม่เค็มจัดแล้วก็แพรรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมกระเทียมคือแบบดีมากอะชอบ ทั้ง สาม ร้านนี้นะคะ รวมถึงร้านอื่น ๆ ในโลตัสเนี่ย ก็สามารถโทรสั่ง Delivery นะคะ กดเบอร์ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ at at daily runner ค่ะ แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันนะคะ แอป Daily Runner ด้วยค่ะ